สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการบันทึกซื้อเชื่อแบบมีใบสั่งซื้อใน Application Crystal POS กันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว ไปที่หัวข้อซื้อค่ะ ไปเมนูซื้อเชื่อนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วให้ใส่เลขเอกสารในบิลซื้อค่ะ ค้นหาใบสั่งซื้อ กดที่รูปมือนะคะ แล้วเลือกใบสั่งซื้อค่ะ เลือกวันที่ซื้อนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดของใบสั่งซื้อค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของใบสั่งซื้อนะคะ ทั้งจำนวนและยอดเงินสุทธิ บันทึกการซื้อเชื่อที่ไอคอนเครื่องหมายถูกด้านมุมบนขวามือ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ